โอ้ ล้างเครื่องบินเหรอ ฉันจะไม่ยอมพลาดแน่ๆ
เฮ้มิรา
โทษที ฉันไม่ว่าง ฉันจะไปล้างตัวก่อน
เธอไม่เห็นสกปรกเลย
<laughs> ไม่สกปรกแล้วไงล่ะ ไว้เจอกัน
<laughs> เธอคงชอบน่าดู
ลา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 
แค่ฟังก็รู้
ห้องควบคุมเรียกเจ็ต มีของต้องส่ง
ไปก่อนนะ ไว้เจอกัน ผมพร้อมจะออกเดินทางแล้ว
เยี่ยมเจ้าหนูคาลัมอยากให้นายไปส่งของชิ้นนี้ที่สกอตแลนด์ สกอตแลนด์เป็นหมู่เกาะในสหราชอาณาจักร บางครั้งคนที่นั่นก็จะนุ่งกระโปรงที่เรียกว่าคิ้ว
ผู้ชายก็นุ่งเหรอ
ใช่เป็นชุดประจำชาติ
เจ๋ง
เอาละเตรียมตัวออกเดินทางเจ็ต เกือบลืมบอกที่สกอตแลนด์เนี่ยถ้าจะพูดว่าใช่ให้พูดว่า aye โอเคนะ
อายรับทราบ
โอ้เย่ ระบบทั้งหมดพร้อมปฏิบัติการแล้วไปเลยไปเลยเรียบร้อย เจ็ด เจ็ดเตรียมพร้อมออกเดินทางได้
ได้เวลาขึ้นบิน ไปสกอตแลนด์ โอ้ทุ่งหญ้าสีเขียวเต็มไปหมดเลย แกะ แบะ <laughs> อาฮ่า ฉันเห็นบ้านคาลัมแล้ว เจ็ดแปลงร่าง มีพัสดุมาส่งครับ
มาแล้ว
ฉันเจ็ด ตรงเวลาทุกๆครั้ง
อ๋อ ขอบใจเจ็ด อืม ว้าว ปีสกอตของฉัน
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องดนตรี พอเป่าลมเข้าไปก็จะมีเสียงออก ฉันจะเป่ามันฉันจะได้เจอเนสซี่
เนสซี่คือใครอ่ะ
มันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบ เห็นว่าเนสซี่ชอบฟังเสียงปีสกอตมาก
จริงเหรอ
จริง
แล้วถ้ามันไม่ได้ผลล่ะ
ต้องได้สิ ฉันสั่งปีแบบพิเศษมาเลยนะ เวลาที่เราเป่ามันจะมีฟองน้ำออกมา
โอ้ว้าว <laughs>
ใครเห็นก็อยากออกมาเล่น
ถูกต้อง <laughs> ว้าว
เจ็ดรีบไปที่ทะเลสาบกันเถอะ
โอ้เฮ้ยรอด้วย ว้าว
อย่าเป่าแล้วนะ
ว้าว
อืม เนซี่อยู่ไหน
ฉันว่า ทะเลสาบนี้กว้างมากๆฉันจะช่วยบินขึ้นไปดูให้ อ๋อ มีบางอย่างใต้น้ำเป่าต่อเลยให้ฟองออกมาเยอะๆเลย
ฮะ อืม
ว้าว
ว้าว นายเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
ไอ้ รีบเป่าต่อเร็ว
ได้เลย ครั้งนี้ฉันจะเป่าฟองน้ำให้ใหญ่ๆ เนซี่จะได้โผล่ขึ้นมาดู
จัดไป ใหญ่มาก มัน
เออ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 
ใหญ่ขึ้น เรื่อยๆฮะ
เออเออ เออ เออ
โอ้
โอ้
เฮ้ย
โอ้ ปีกของฉัน
เดี๋ยวฉันเอามาให้
ขอบใจเจ๊
โอ๊บ กลับมานี่นะ ได้แล้ว โอ้ โอ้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  อ๋อ มันร่วงไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ไม่ นะ
ขอโทษคาลัมฉันลงไปในน้ำไม่ได้
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
งานนี้ต้องให้ซูเปอร์วิงช่วยแล้ว
Superwings เหรอ
ใช่ พวกเขาเป็นเพื่อนฉัน พวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือ เจ็ตเรียกฐาน
ฐานปฏิบัติการมีอะไรเหรอเจ็ด
ผมอยากให้ Superwings ช่วย ตอนนี้ปีกของคัลลัมตกลงไปในทะเลสาบ ผมดำน้ำไม่ได้
แย่ละ เดี๋ยวนะ ฉันจะส่งใครไปช่วยเจ็ตดีนะ รู้แล้ว มิราเจ้าแม่ดำน้ำ เตรียมตัวออกเดินทางช่วยเจ็ตให้ได้ เขาอยู่สกอตแลนด์เขาอยากให้เธอช่วยดำน้ำลงไปหาปีกสกอตของคาลัม
ฉันจะได้ดำน้ำแล้ว เยี่ยมเลย จะมีคนมาช่วยเราใช่ไหมเจ๊
ถูกต้องคาลัม โอ้เธอมานู่นแล้ว รับรองเธอช่วยได้แน่
มิราแปลงร่างพวกเธออยากให้ฉันช่วยดำน้ำใช่ไหมอ้าย
อาย ปีกของคาลัมตกลงไปในทะเลสาบน่ะ
มีปัญหาที่ไหนฉันจะดำไปที่นั่น ว้าวเธอดำน้ำได้จริงด้วย เครื่องบินที่ลงใต้น้ำได้ สุดยอดเลย ถ้าเรื่องน้ำขอให้บอกฉัน ไม่ได้อยู่แถวนี้ นี่ก็ไม่มี นั่นอะไรอ่ะ ปีสกอตอยู่นี่เอง เจ็ดฉันเจอปีแล้วนะ
เยี่ยมเลย รีบขึ้นมา
รับทราบ อ๋อเอ้ยโอ้ เอ้ยเอ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ยอ่ะ อ่ะ เอ้ย เอ้ย เจ็ดฉันติดฉันติด
มิราเจอปัญหาแล้ว ขาเธอติดอยู่กับสาหร่าย แต่ไม่ต้องห่วง ฉันมีวิธีช่วยเธอแน่
ยังไง
อ่า สมอเรือนั่น มิรา ฉันจะหย่อนสมอลงไปใต้ทะเลสาบ จับไว้ ฉันจะดึงเธอขึ้นมา
รับทราบ
โอ้
ดึงได้เลย
ได้เลย
ฉันยังติดอยู่เลย ดึงแรงกว่านี้
Jet speed เฮ้ยโอ้ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้
ว้า
อ๋อ
ว
ดูนั่นสิ ว้าว
ลาลา เพื่อนใหม่ฉันเอง ขอบใจ เนสซี่
ว้า
ว้า
ว
ว
ฮัลโหลปีกของนายยังใช้ได้ไหม
อืมมาดูกัน ฮะมันใช้ได้
เย้
ขอบใจเธอมากที่ช่วยเอาปีกฉันขึ้นมาแล้วก็ช่วยให้ฉันเจอเนสซี่ด้วย ฉันก็ขอบใจเธอที่ทำให้ฉันได้ผจญภัยใต้น้ำ
เรากลับกันเถอะ
ซุปเปอร์วิง
Superwings ส่งของเรียบร้อยแล้ว
ส่งของเรียบร้อยแล้ว